ลองดูนะคะ เราจะเรียกฉีฟู่ด้วยเสียงสอง ดูซิว่าฉีฟู่จะทำหน้าแบบไหน ฉีฟู่ ฉีฟู่จ๋า ชีชีฟูลาลาลูชูฟีลาลาชีชีฟู ชูชูฟีลาลาชีชีฟูลาลาจูจูฟี ชีชีฟูนานาจูจูฟีนานาชีชีฟู ลีจีฟูนานาจูจูฟีนานาชีชีฟู ลาจูฟีนานาจูจูฟีนานาชีชีฟู จูจูฟีลาลาชีชีฟูนานาชีชีฟู หน้าตาเลิ่กลั่กใช้ได้พอประมาณ หูขยับขึ้นลงตามจังหวะ ฉีฟู ฉีฟูจ๋า ฉีฟูจ๋า